สี่ ไม้วิเศษตาทิพย์เดินทางจากช่องสงำลงไปถึงเขากิเลนใช้เวลาเดินทางสี่วันเป็นเขาสูงมีขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นักบนเขามีพระพุทธรูปปางปรินิพพานยาวว่าเกือบหนึ่งเส้นประดิษฐานอยู่เป็นที่เคราสักการบูชาของชาวเขมรและชาวพุทธททั่วไปถือว่าเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์หนึ่งเชิงเขาด้านล่างมีวัดตั้งอยู่ทุกปีจะมีผู้คนมากราบไหว้แสวงบุญกันมากที่เขากิเลนแห่งนี้มีต้นยาวิเศษขึ้นอยู่ หลวงปู่ได้ชี้ให้ดูแล้วให้พระที่ไปด้วยนั้นหันหลังให้กับต้นยาแล้วถอนขึ้นมา ไม้นี้หลวงปู่บอกว่าสรรพคุณเหนือพันนาเป็นไม้ค้ำไม้คูณเอาไว้ติดตัวมองเบี้ยโบกทะลุกะลาเห็นเบี้ยหมดมองดูคนก็จะทะลุเสื้อผ้าเห็นศีรการกายหมดเหมือนไม่ได้สวมอะไรเลยถ้าจะมองคนไม่ให้มองตรงๆให้มองเฉียงเฉียงเวลาเดินให้เงยดูฟ้าห้ามมองลงข้างตัวเองถ้ามองแล้วเดินข้างหน้าจะเป็นหลุมเป็นหุบเหวลึกก้าวเดินลงไปจะจมลงไปในดินและดินก็จะกบละมิดปิดสนิทคล้ายโดนธรณีสูบฟังข้อห้ามแล้วน่าครั่นคราม แต่ด้วยความอยากจะลองดูว่ามันมีฤทธิ์จริงหรือไม่จึงได้ตัดแบ่งกันได้ยาวคนละสององคุลีไหในกระเป๋าอังสพระติดตัวทุกคนเดินเงยหน้ามาตลอดกลับมาฝั่งประเทศไทยขึ้นทางช่องจอมข้ามมาฝั่งไทยถึงหมู่บ้านแรกติดชายแดนได้หยุดพักมีชาวบ้านทั้งและหญิงมาถวายจังหันมองไปแล้วแต่ละคนเหมือนชีเปลือยเดินแก้ผ้าถือจังหันปิ่นหิ้วห่อปิ่นโตได้แต่เบือนหน้าหนีคิดแล้วว่าเราเป็นพระท่าขืนเอาไม้วิเศษนี้ไว้ต้องอาบัติปาราชิกแน่นอน นี่เราเป็นพระลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าจะยึดเอาสิ่งเหล่านี้เป็นสรณะคงจะบาปไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่นอนหลังจากฉันจังหันเสร็จพระบัวพันโยนเข้ากอไผ่ในระเตาเอ็นแดงโยนไม้ลงน้ำห้วยข้างๆที่พักฉันหลวงปู่มองดูแล้วยิ้มไม่ได้พูดอะไรเลยทุกคนในช่วงนั้นไม่มีใครคิดเสียดายอะไรเลยมาคิดได้ในช่วงหลังนี้ถ้าเอาไว้ป่านนี้คงรวยแล้วไม่ต้องเรียไรญาติโยมมาสร้างวัดสร้างวาให้มันยุ่งยากเลยแม้แต่นิดเดียวแต่ก็ไม่แน่ทุกคนอาจโดนธรณีสูบไปแล้วก็ได้